เลื้อยขึ้นไป
เออทวด
เชือดแกะหนุนนั่นนะ
ตรงนี้เนื้อสวย
วินมานี่มา วินมา ไปดูกี้ กี้มานอนข้างบ้านเราเร็วไปแอบดูมัน
แอบหาแล้วลงไปในผักมึงอ่ะ
เอาเหรอ
ย่ำเหมือนเธอเลยย่ำก็แหลกนะ
ฮันแน่ <laughs> ได้แล้ว <laughs> กี่ทำน้องนะ กุ้งกิ้ง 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 เออมดดำมดดำมดอย่างนี้เขาซีกันแล้วนะไม่เห่าแล้วนะมดดำอ่ะ มดดำ
เช้านะ ตื่นเช้านะ
กุ้งกิ้ง
เดี๋ยวตื่นเลย กี่นะกี่เหยียบน้องนะ
จะเหยียบเหรอ จะเหยียบกิ้งเหรอ
ชอบไหลตอน
นี่นายเบล
กิ้งกิ้งชื่อกิ้งไม่ใช่เบล น้องเบลอยู่บนบ้านลูก
เบลตื่นเลย
ดูดูไอ้กี้มันจ้องไง
ตอนนี้ทะลึ่งน่ะดูเดินไปนั่นไปนี่ ชอบชอบ
ไอ้กี้มันจ้องแมวเลย
หยอกแมว
ให้มา
ให้มาทวดอะดิ
ทวดมาเหรอ
เออ
ทวด
ทวดมานี่เออเสียงเล็กเสียงน้อย
จีจีมีมือ
คุยเก่งนะ
ไหนตรงไหนเหรอ
ไปหลาที่บอกเหม็นเหม็นเนี่ย
เหม็น ย่าครับกลับบ้านเนี่ยเหม็นมาก <laughs> ไม่ขับอะไรครับเหม็นมาก <laughs> แต่แหลพูดจริงๆเลย
ตายที่เข้าตลาดสดตลาดเนาะ
มันตอแหล
โบกโบกแมว สวยสวย สวยสวยสวยเหี้ย
ตาลตาลมึงจ้องใครเนี่ยตาล
ไล่ตอนไล่ตาลด้วย
วินอย่าวินอย่าวินอย่าออกมา วินอย่าออกมาดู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 ดิอยากจะดูดิมันทำอะไร
มันจะเล่นไง
เฮ้ยมาเร็วเร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วเร็วมาหา
ไอ้เขาถ่าย
ไม้ไปไหนวะเฮ้ยไม้ไปไหนวะ
ไอ้เขาถ่าย
ยายยายอันนี้ชื่อยาย
สวัสดียาย
ยายคุณยาย
ยาย
ยาย
ตาม มาดามมานี่
นกบ้านไอ้กินอ่ะสวย
ฮะ
นกบ้านไอ้กินอ่ะ สวย
นกอะไรอ่ะ
นกอะไรรู้ซื้อตัวเป็นหมื่นเนี่ย
โห สีอะไรอ่ะ
มัน
ตัวใหญ่ๆเปล่า
ใหญ่ๆนะไอ้ชื่อไอ้ถั่วไอ้ถั่ว
เหรอ
เออ ไอ้กินที่จะมาเลี้ยงเพาะขายเพาะลูกขายเม็ดขายอ่ะเม็ดขายเม็ดละ15,000ขายอ่ะ
เหรอ
อืม อะไรลูก อ๋อมันแย่งกันเหรอ หายตีเลยหายตีเลย